โดนแล้ว ปคบ.รวบนาราเครปกะเทย เน็ตไอดอลชื่อดังปมเครือข่ายชาร์มากลูต้า อาหารเสริมผสมสารอันตราย เจ้าตัวเผยถูกจ้างเพียงแค่โฆษณา ปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขั้นตอนหรือกระบวนการผลิต ผลิตภัณฑ์ชาร์มากลูต้า มีส่วนผสมของสารวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งสารตัวนี้จะมีอาการประสาทหลอน หวาดระแวง มีพฤติกรรมรุนแรง ม่านตาขยาย และเกิดภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ส่วนไซบูทรามีน จะมีอาการตั้งแต่ท้องผูก ปากแห้ง นอนไม่หลับ คลื่นไส้ หลอดเลือดขยาย ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น สับสน อ่อนแรง ปวดหัว ซึ่งเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ในส่วนของนายอนิวัฒน์หรือนาราเครป แม้จะปฏิเสธว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับขั้นตอนหรือกระบวนการผลิต เป็นเพียงอินฟลูเอนเซอร์ที่ถูกจ้างมาทำการโฆษณาหรือการตลาด แต่เมื่อคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบต่อสังคมได้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง YouTube ข่าวสารด้วยนะคะ